นะครับวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนเฟืองปั๊ม คลิกร้อยหกสิบนะครับ ตัวใหม่ ตัวมากับรถจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็น ตัวสีขาวนะครับ หรือสีเหลืองนะครับ เป็นตัวนี้ เราก็จะทำการเปลี่ยนเป็นเฟือง ตัว สีดำครับ ตัวรหัสนี้ครับ เค ศูนย์ อาร์ นะครับ มันเป็นของ GZC หนึ่งหกศูนย์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเข้ามาเคลมนะครับ แต่ว่ารถยังไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็คือมันไม่ได้มีปัญหาทุกคันนะครับ อันนี้ก็คือเฉพาะความสบายใจของลูกค้านะครับ ก็สามารถเคลมได้ฟรีครับ เข้าตามศูนย์ได้ทั่วประเทศครับผม ตัวนี้เคลมฟรีครับ แล้วก็จะมาเปรียบเทียบนะครับ เฟืองปั๊ม นี่คือตัวที่ถอดออกจากรถนะครับ ก็เดิมๆ ก็คือมันไม่ได้เป็นทุกคันนะครับ ที่ว่าเฟืองมีปัญหา เหมือนตัวนี้ก็สวยใสครับ ไม่มีรอยนะครับ นี่คือตัวใหม่ที่ลูกค้ามาเคลมหรือว่าอยากเปลี่ยนใส่เป็นตัวสีดำนะครับ นี่คือตัวใหม่ เห็นไหมครับ พวกความเรียบความนูน ตัวนี้จะเรียบกว่านะครับ เห็นไหม มันไม่ได้เป็นทุกคันนะครับผม แล้วก็มาเปรียบเทียบความหนาของเฟืองนะครับ เหมือนกันไหมเอ่ย สังเกตได้ว่าเฟืองตัว ตัวเดิมมากับรถจะหนานะครับ หนากว่า เห็นไหม อันนี้ก็ ไม่ว่ากันนะครับ เพื่อครับเพื่อไอความสบายใจของลูกค้าก็คือเคลมให้ครับผม ครับ